สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเที่ยวในยะลานะคะ จากข้อมูลที่เราไปดูมาเนี่ย โอ้โห มีหลากหลายมากเลย
ครับ น่าสนใจมากครับ มีทั้งธรรมชาติสิ่งก่อสร้างใหม่ๆ แล้วก็เรื่องประวัติศาสตร์ด้วย
ใช่ค่ะ เราจะมาลองดูไฮไลท์เด่นๆ กันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่นี่เลยค่ะ ที่ดังมากๆตอนนี้ Skywalk ทะเลหมอกไอเยเวง
อ๋อ ครับ Skywalk
เขาว่าเป็นทางเดินกระจกใสนะคะ ยาวตั้ง หกสิบเอ็ด เมตร เอ่อ น่าจะยาวสุดในอาเซียนเลย
ใช่ครับ ยาวมาก แล้วก็อยู่สูงด้วย สูง สองพันสามสิบแปด ฟุต
โห สูงขนาดนั้น วิวคงแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ เห็นทะเลหมอกเต็ม
ครับ จุดนี้ผมว่ามันไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะ แต่มันเป็นการลงทุนด้านท่องเที่ยวที่เอ่อค่อนข้างใหญ่แล้วก็แสดงถึงศักยภาพเลย
ๆ ศักยภาพทางวิศวกรรมเหรอคะ
ครับ ทั้งวิศวกรรม ทั้งความกล้าที่จะทำในพื้นที่แบบนั้น กลายเป็นแม่เหล็กดึงคนไปเลย
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วใกล้ๆกันก็มีอีกที่หนึ่งสำหรับสายธรรมชาติหน่อย
ครับ กุนุงศิริปัต
ใช่ค่ะ กูนุงซิลิปัตที่เยเยอร์เวงเหมือนกัน
อ่า
อันนี้ก็วิว สามร้อยหกสิบ องศาเห็นทะเลหมอกได้เหมือนกัน แต่จะเน้นแบบ เออเดินเท้าสัมผัสธรรมชาติ
อ๋อ คือให้ feel ต่างกัน
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าช่วงกุมภาถึงเมษาเนี่ยจะสวยเป็นพิเศษเลย
ก็ดีนะครับ มีทางเลือกให้นักท่องเที่ยว คือบางคนอาจจะชอบแบบสกายวอล์กตื่นเต้น หรือบางคนอยากได้ความสงบแบบธรรมชาติจริง
ค่ะ ตอบโจทย์คนละแบบไป ทีนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง มาดูสิ่งก่อสร้างกันบ้างค่ะ อุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์
ๆ อ่า อุโมงค์เบตง อันนี้ก็ดังครับ
ค่ะ เขาว่าเป็นอุโมงค์รถยนต์ลอดภูเขาแห่งแรกของไทยเลยอยู่ที่เบตง
ครับ ใช่เลย
แล้วที่สำคัญคือตอนกลางคืนเปิดไฟสวยมาก กลายเป็นจุดถ่ายรูปฮิตไปแล้ว
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับ ที่โครงสร้างพื้นฐานธรรมดาธรรมดาเนี่ยกลายมาเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวได้
อืมอืม
คือประโยชน์ใช้สอยก็มี แต่พอออกแบบดีๆ ใส่ไฟตอนกลางคืนเข้าไป ก็สร้างเสน่ห์ให้เมืองได้อีกเยอะเลย
เหมือนเพิ่มมูลค่าให้ตัวอุโมงค์เองด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่
จากอุโมงค์ไปต่อกันที่เขื่อนบ้างค่ะ เขื่อนบางลาง
ครับเขื่อนบางลาง
อันนี้ก็แห่งแรกอีกแล้ว เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของภาคใต้เลย
อืมคำว่าอเนกประสงค์นี่สำคัญเลยครับ
ค่ะ นอกจากผลิตไฟ เก็บน้ำ ตอนนี้ก็เป็นที่เที่ยวที่พักผ่อนล่องแพ ชมวิว
ครับ มันแสดงถึงการจัดการทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพนะ คือคิดถึงประโยชน์หลายด้าน ตั้งแต่เรื่องพลังงานเกษตร แล้วก็มาถึงการท่องเที่ยวด้วย
เป็นการวางแผนที่ดีมากๆเลยนะคะ
ครับ และการเป็นแห่งแรกของภาคใต้ ก็บ่งบอกถึงความสำคัญในระดับภูมิภาคด้วย
ค่ะ สุดท้ายเราจะย้อนไปดูอะไรเก่าแก่กันบ้าง วัดคูหาพิมุข หรือที่เรียกกันว่าวัดถ้ำ
อ๋อ วัดทั่งที่ยะลา
ใช่ค่ะ เป็นวัดเก่าในถ้ำใหญ่เลย มีพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่มาก ยาว ยี่สิบสี่ เมตร
ใหญ่มากนะครับ ยี่สิบสี่ เมตร
ค่ะ แล้วที่น่าทึ่งคือเขาว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยศรีวิชัยเลยนะคะ
โห ศรีวิชัยเลยเหรอครับ อันนี้น่าสนใจมาก เพราะมันเชื่อมโยงยะลากับประวัติศาสตร์ยุคอาณาจักรโบราณเลย
ค่ะ แสดงว่าพื้นที่นี้มีความสำคัญมานานแล้ว
ใช่ครับ การค้นพบหลักฐานสมัยศรีวิชัยเนี่ย มันบอกอะไรได้เยอะมากเกี่ยวกับบทบาทของพื้นที่แถบนี้ในอดีต แล้วการที่วัดอยู่ในถ้ำอีก ก็ยิ่งเพิ่มความเอ่อความขลังความน่าสนใจเข้าไปใหญ่
ทำให้มองยะลาในมุมที่ลึกขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีข้อมูลแนะนำเล็กๆ น้อยๆด้วยนะคะ
ครับ ยังไงครับ
คือถ้าอยากเห็นหมอกสวยๆ ที่อเยเยเวง หรือกุนุงศิลิปัตเนี่ย ต้องไปเช้ามากๆค่ะ เช้าตรู่เลย
อ่า ใช่ครับ ทะเลหมอกต้องเช้าเช้า
แล้วตอนเย็นๆค่ำๆค่อยแวะไปถ่ายรูปสวยๆที่อุโมงค์เบตง
อ๋อ จัดตารางแบบนี้ก็ดีครับ
ค่ะ ส่วนเขื่อนกับวัดถ้ำอาจจะเก็บไว้เที่ยวอีกวันหนึ่งจะได้ไม่เหนื่อยเกินไป
เป็นคำแนะนำที่ดีเลยครับ ช่วยให้เที่ยวได้ครบครบ
จากที่คุยกันมาทั้งหมดนี่จะเห็นเลยนะคะว่ายะลามีอะไรหลากหลายจริงๆ
ครับ หลากหลายมิติมาก
ตั้งแต่ธรรมชาติอลังการ สิ่งก่อสร้างสมัยใหม่ที่น่าทึ่ง แล้วก็มีประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมเก่าแก่ด้วย
ครับผม ประเด็นที่น่าสนใจที่อาจจะชวนให้คิดต่อก็คือว่าไอ้ความหลากหลายทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับยะลาในภาพรวม
อืม
มันอาจจะต่างจากภาพที่หลาย ๆ คนเคยมองจังหวัดชายแดนใต้หรือเปล่า แล้วเอ่อลองคิดดูว่าแง่มุมไหนของยะลา ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ หรือการพัฒนาใหม่ ๆ ที่มันจุดประกายความอยากรู้ หรือทำให้รู้สึกว่า เออ อยากจะลองไปสัมผัสไปค้นหาด้วยตัวเองมากที่สุดนะครับ